น้องมิย่าเปิดใจเรียกอชิว่าแฟนแล้วพ่อแม่ยังหวงอยู่ ก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการแล้วจ้าสำหรับน้องอชิลูกชายของฟลุกเกริกพล หลังจากที่ได้คบหาดูใจกับน้องมิย่าลูกสาวคนสวยของพีททองเจือ โดยล่าสุดมิย่าได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวความรักวัยใสของทั้งสองคนที่ตอนนี้เธออายุได้สิบเจ็ดปีแล้ว มิน่าบอกว่าอชิเป็นคน take care เป็นคนที่ละมุนมากๆเป็นสุภาพบุรุษมากๆและก็ให้เกียรติผู้หญิง ก่อนที่จะคุยกันเราเป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้เห็นอีกด้านหนึ่งของกันและกัน คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นห่วงอยู่แล้วตอนที่ไปดิสนีย์แลนด์ก็สนุกมากหนูขอคุณพ่อคุณแม่บ่อยมากตอนนี้หนูกำลังจะสิบเจ็ดก็พยายามพอเขาว่า สมัยนี้เด็กสิบสองก็มีแฟนแล้วหนูสิบเจ็ดก็ไม่แย่ถามว่าเขาเข้าใจไหมก็ยังไม่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์